ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดี FC ที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทตอนนี้ค่ะ จัดโปรพิเศษสำหรับคนที่จะมอบผ้าไหมสุรินทร์เป็นของขวัญวันเกษียณเราจัดโปรเพราะว่าอาบน้ำยาแล้วทุกผืนค่ะ เป็นทอสามตะกอไม่ต้องพูดมากค่ะ ให้ราคาเดียวกันอาบน้ำยาแล้วนะ แล้วก็ส่งฟรี เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องรีบเอา 1,700 บาทส่งฟรี รหัสอันใดอะไรก็ไม่รู้แต่จดเบอร์นี้ไว้ก่อนแล้วก็โทร ID Line มาภายในนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 27 จนถึง 30 กันยายนเท่านั้นค่ะ มาชมรหัสกอไก่ AM1 ค่ะราคาเดียวกันก็คือดำทองนะคะดำทอง ทุกคนดูนะ 2 เมตรทุกผืนนะ นี่ เชิงล่างจะเป็นแบบนี้ และเมื่ออยู่ในตัวนางแบบจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้หรือเปล่านางแบบกำลังอ้วนท้วนสมบูรณ์กำลังอร่อยทุกอย่างนะคะทุกคนนะ นี่ค่ะสำหรับ M1 1,700ส่งฟรีอาบน้ำยาแล้วไม่เอาไม่ได้ค่ะต่อไป M2 ค่ะราคานี้มี2ผืนค่ะ เป็น M2 ค่ะ เอา4 เมตรก็ได้ราคาพิเศษค่ะ เป็นลายโบราณนะคะ ราคานี้จัดพิเศษให้กับคนที่จะนำไปเป็นของขวัญนะ ก็คือสีเม็ดมะขามค่ะ M2 นะคะ นี่คือทอแบบกี่โบราณจะเห็นแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมถามไกด์แพทย์ว่ากี่โบราณกับกี่กระตุกต่างกันไหมไม่ต่างกัน ต่างกันตรงที่ไหนก็คือกี่กระตุกจะมีตัวกระสวยวิ่งเพื่อจะให้ทำให้ทอได้เร็วขึ้น แต่ก็คือทอมือเหมือนกันนี่คือ M2 ค่ะ ลายโบราณนะคะ มี 4 เมตรสามารถรับคนละผืนได้เป็น M2 นะคะ เดี๋ยวไกด์แพทย์ใส่ให้ดูนะ นี่ อย่างนี้ ขอดูผืนจริงก็จะใกล้เคียงแบบนี้นะคะ M2 สีเม็ดมะขามเป็นลายนพเก้าค่ะทุกคนนพเก้าลายมงคล M2 ค่ะทุกคน ต่อไป M3 ค่ะ M3 1,700ส่งฟรีอาบน้ำยาแล้วภายในที่กำหนดนี้นะคะ M3 ค่ะ เป็นสีฟ้า นี่ สีฟ้าสามตะกอค่ะสามตะกอเมื่ออยู่ในตัวนางแบบที่หุ่นกำลังอร่อยอร่อยนะคะเนี่ย M3 ค่ะ แนวแนวติ้งแนวติ้งแนวเสียงนี้เริ่มมาแล้ว นี่ <laughs> M3 นี่ค่ะ สีฟ้า มัดมีเป็นแบบนี้ค่ะ M3 สวยไหมค่ะ ต่อไป M4 M4 เป็นสีน้ำเงิน M4 เป็นสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งก็คือลายอะไร ติ้งแนว ติ้งแนว M4 ก็รู้พร้อมกันนี่แหละ M4 อ๋อ ลายดอกไม้ค่ะ M4 สีน้ำเงิน นี่ผ้าไหมสุรินทร์ M4 ผ้าไหมสามตะกอค่ะ นี่ สวยไหมติ้งแนว ติ้งแนว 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 ติ้งแนวจ้าเอนี่ M4 สีน้ำเงิน ไม่หนาไม่บางสามตะกอปกติอาบน้ำยาแล้ว แล้วราคา1,700ไม่เอาไม่ได้แล้วค่ะทุกคน สวยมาก M4 ต่อไป M5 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 ค่ะ ซึ่งก็คือสีฟ้า สีฟ้านะคะ สีฟ้า ก็คือสามตะกอเหมือนกัน สีฟ้านี่ สวยไหมคะ สีฟ้าอยู่ในตัวคนก็จะสวยทุกผืน M5 ติ้งแนว ติ้งแนว ท้อง2 เดือนค่ะทุกคนตอนนี้ <laughs> กินอร่อยทุกอย่าง M5 นี่ นี่นะคะ มัดหมี่ นี่แล้วอาบน้ำยาแล้วลื่นปื๊ดเลย เอาไปนุ่งสดก็ได้หรือไปตัดสำเร็จนะคะ M5 สามตะกอแบบนี้ค่ะ แน่นๆ สีฟ้าค่ะ M5